ประกาศ ประกาศพี่น้อง จังหวัดหนองบัวลำภู ร่วมกับส่วนราชการ พ่อค้าประชาชน จัดงานใหญ่ให้พี่น้องเบิ่งฟรี งานจัดระหว่างวันที่ 17 ฮอด 23 กันยานี้ พ้อกันอยู่สวนสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อำเภอเมืองหนองบัวลำภู ขอเชิญเที่ยวงานหมอลำเฟสติวัล เทศกาลอาหาร บอลลูนยักษ์นานาชาติ จังหวัดหนองบัวลำภู ภายในงานเบิ่งประกวดสาวงามหนองบัว ประกวดร้องเพลงหมอลำฝังเพชร เบิ่งฟรีวันที่ 20 ศิลปินภูไท 21 ระเบียบวาทะศิลป์ 22 อีสานนครศิลป์ 23 เกรียงไกรอีสานศิลป์ ส่วนบอลลูนยักษ์ เฮียหมีจัดให้เพิ่นจุดวันที่ 17 18 19 20 กันยาเด้อพี่น้อง วันที่ 17 เบิ่งพิธีเปิดงาน ตุ๊กตาไฟฟ้อนอ่อนๆ ปั่นพี่น้องเบิ่ง เลือกซื้อแนวกินของฝากหลากหลาย มีแต่แนวแซ่บๆ ถึกๆ เพิ่นจัดมาให้เป็นกองทัพ อย่าลืมห้ามพลาด 17 ถึง 23 กันยายนนี้ พ้อกันอยู่สวนสมเด็จพระนเรศวรเมืองหนองบัวเด้อขะน้อย สะออนพี่น้องหนองบัวลำภูสิได้เบิ่งหมอลำฟรี ตาจื้นแท้ๆ หมู่เจ้า บ่าวจำปาสิลอยรายงานอยู่ลำโพงซ้ายเด้อขะน้อย